อันไหนดี background อันไหนดีนะ แกร็บกันบ้างหรือเปล่านะ อ่ะ มาพูดถึงกิจกรรมของเรากันดีกว่านะครับ กิจกรรม ดับเบิลยู เอฟ เอช นะครับผม ชื่อเต็มๆชื่อว่า
ออฟกัน ออฟกัน have a grab time
นี่ ไหนขอดูหน่อย นี่ กับกิจกรรมของเรานะครับ นี่ ไหนไม่เห็นนี่นี่นี่ ออฟกัน have a gap time นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ เรามีคลิปลงแล้ว ฟิลเตอร์เยอะจ้า ตอนกักตัวนะจ้า โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า เลือกฟิลเตอร์อย่างเดียวเลยจ้า โอ้โห
ช่วงนี้ work from home ทำอะไรกันบ้างส่วนพี่
ได้กักตัว แล้วก็เอ่อได้ทำกับข้าวหรืออะไรอย่างงี้กันบ้างไหม ไหนอะ นี่นี่เรียกอะไรกัน มาช่วยพูดหน่อย มาช่วยพูดหน่อย ฮัลโหล
ฮัลโหล
หน้าอยู่ไหนก่อนตอนนี้
ฮัลโหล เลิกก่อน
การ
สวัสดีครับทุกคน ทำไมเสียงพลอยนี่เสียงมันจะเบาขึ้นน่ะ เหรอ
อันนี้คือได้ยัง
เสียงมันเบาอ่ะ
ยังเบาอยู่ปะ
อ่ะ
เบายังเอ้ยดังยัง
โอเคครับ ดังละ
อ่ะจะถามว่าช่วงโควิดเนี่ยได้ทำอะไรบ้างเห็นนะเห็นทำกับข้าวนะ
ช่วงโควิด ช่วงโควิดก็มีอยู่บ้านทำกับข้าวตอนแรกก็ทำกินเองอะไรเงี้ยพอทำกินเองเสร็จก็เลยเออหรือว่าเราจะทำแบบว่าขายดี
อือฮึ
เราก็เลย
แล้วทำขาย
ทำใช่ก็เลยทำขายครับ
แล้วทำขายแล้วเป็นไงบ้างกำไรดี
ก็โอเคนะครับแต่ว่าก็น่าจะครั้งนี้แล้วก็หยุดไปอีกสักพักเลย
<laughs> แล้วค่อยทำใหม่เงี้ยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าแบบเราปกติแล้วว่าเราทำเราก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำเยอะอะไรเงี้ยแบบพอเราทำเยอะๆมันก็จะมีแบบโอ้โหทั้งเรื่องของที่ต้องออกของไม่พอบ้างแบบมันต้อง
อืม
มันหลายอย่างเพราะเรากะยังไม่ถูกอะไรเงี้ยอืม
อืม แล้วเหนื่อยไหมการทำอาหารเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย เหนื่อยแบบหลังแข็งอะหลังแข็งเลย
อ่ะโอเค หลังแข็งเลย
หลังแข็งเลยวันนั้นใช่เพราะว่าเราทั้งแพ็คนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่หลายเยอะมากแล้วเราก็ต้องแบบว่าจัดส่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ว่าวันนั้นก็จะบอกว่าวันนั้นที่กันบอกว่าเรื่องของไม่พออะไรเงี้ยเราก็เลยได้ใช้แกร็บมาร์ทด้วยให้เขาไปซื้อของในวันนั้นเพราะว่าวัตถุดิบอย่างอื่นที่บางทีเราเข้าบ้านมาแล้วเราก็แบบเอ้ยเตรียมไม่ครบอะไรเงี้ยเราก็เลยให้ให้เขาไปซื้อให้เขาก็ไปซื้อวัตถุดิบต่างๆพวกแบบกับ
อย่างอื่นไม่แข็ง อืม อืม
พวกมีข้าว มีถั่ว มีเนื้อที่ไม่พอเนื้อหมูอะไรเงี้ยก็ซื้อมาหมดเลยก็คือดีเลยแบบที่เราแบบว่าอยากได้
อืม อ๋อเพราะว่าเขาก็เลือกได้ด้วยไงใช่ไหมวันที่วันนั้นที่เราไปถ่ายงานกันเขาก็เลือกได้
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
เออจะถามว่าอะไรนะอ๋อ สั่งแกร็บล่าสุดเมนูอะไร
สั่งแก๊ปล่าสุดเมนูอะไร
จำได้ปะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับแถวบ้านร้านแถวบ้าน
อ๋อ
อืม
เออกินง่ายอ่ะสำหรับฉัน
เส้นหมี่
ล่าสุดสั่งขนมปังสังขยาเป็นไงเราสั่งเขาได้ทุกอย่าง ของหวานเขาก็สั่งได้เข้าใจเบา
ใช่ใช่
เออเออเอออยากให้ทุกคนอ่ะแฟนคลับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอยากให้ทุกคนไหนลองแชร์ moment ที่แบบว่าเออ การสั่ง Grab เนี่ยทำให้เราประทับใจยังไงบ้าง เออลองเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับออฟอะออฟมีหนึ่งอย่าง ตอนนั้นคือ กักตัวอยู่กักตัวอยู่ที่ hospital ใช่ไหมแล้วก็เราก็สั่งผลไม้มากินอยากกินผลไม้อะไรแบบเนี้ยก็สั่งสั่งเสร็จปุ๊บ ฝนตกหนักมากหนักแบบหนักจริงๆหนักที่สุดหนักที่สุดในชีวิต แล้วคือเขาก็
อืม
เขาก็คือรักของเราแล้วก็เขาก็ ขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนอะเพื่อเอาผลไม้อะ
ต่อมาให้
มาให้เรา เออคือโคตรดีเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือเราก็แบบพิมพ์บอกเนี่ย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 อันเนี้ยเราพิมพ์บอกเขาเขาบอกว่า รอ รอหน่อยนะครับฝนตกหนักมากแล้วเราก็บอกว่าไม่ต้องรีบให้แบบฝนหยุดตกก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้รีบอะไรถูกป่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรีบไปส่งให้เลยอันเนี้ยคือแบบสิ่งที่ดีที่สุดเลย
อืมถือว่าแบบพวกเราแบบโชคดีเนาะที่มีแบบบริการแก๊ปอะไรเงี้ยลองคิดสมัยก่อนถ้าสมมติว่าไม่มีอ่ะ
เอาจริง ถ้าเป็นโควิดในช่วงที่ไม่มีอ่ะ
ถ้าเราจะส่งของ จริง
ทำไงอ่ะกินอะไรอ่ะ
ก็คือกินไม่รู้จะกินอะไรอ่ะอันนี้เราก็ยังแบบไม่ต้องออกจากบ้านด้วยมีพวกพี่เขาที่แบบว่าคอยแบบว่าเออส่งข้าวส่งน้ำ
เหมือนเป็นนายหน้า
<laughs> ส่งข้าวส่งน้ำเหมือนคนป่วยเลย
เออ ใช่เหมือนคนป่วยเลยเออ
ใช่
อ่าแต่ว่าเราเออแต่ว่าวันนั้นฉันก็ให้ติปเขาไปนะให้สามสิบผลไม้สามสิบให้ติปไปสามสิบค่าส่งห้าสิบ
อืม เอาบางทีแบบเงินทอนอะไรเงี้ยป่ะแบบมันต่างค่าส่วนต่างไม่ให้ให้พี่เขาไป
เลิศปะ ใช่ ใช่แล้วก็ ให้เขาไปเลยอะไรอย่างงี้เออ นึกถึงได้แล้วก็นึกถึงวันที่เราไปนี่กันทำ mission กันสามคนจำได้ปะ
ใช่จำได้จำได้
การทำอะไรนะ
วันนั้น mission ของกันก็คือไปเลือกใน GrabMart ครับไปเลือกของไปเลือกของแข่งกับพี่เขา
อ๋อ
แต่ว่าปะปีก็ช่วยไง
เออใช่ว่ะเอ้ยแต่ทำไมฉันต้องไปทำคนเดียวอ่ะฉันต้องไปตะโกนบอกคนฝั่งนู้นให้ได้ยินอ่ะ
เออใช่ ไม่ ที่จริงอ่ะของกันก็กันก็ต้องทำคนเดียวแต่ว่าวันนั้นปะปีช่วย
อ๋อเหรออ๋อคือยุ่งเองว่างั้นเถอะ
อืม ไม่ไม่ปะปีช่วยดีแล้วเพราะว่าจำไม่ค่อยได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เขาเลือกเก่งมากนะบางอันน่ะ
เก่ง
หน้าตาเราอาจจะรู้ชื่อแต่อาจจะจำหน้าตาไม่ค่อยได้แต่พี่เขาเนี่ยคือเป๊ะ
ไอ้ ที่เราเลือกมาผิดไง
และแถมยังเลือกแบบ คุณภาพดีอ่ะ
เออเราเลือกที่มันแบบเหลืองๆอ่ะซึ่งมันไม่ได้ไงจริงๆแล้ว
อืม ใช่
เออแล้วก็ ฉันก็ไปคุยกับพี่แท็กซี่เออพี่แกร็บแท็กซี่เขาก็แบบว่า ติดตามเรารู้จักเราจากแฟนคลับเราที่
อ่าฮะ
บอกให้เขาอ่ะเปิดเพลงในในรถแล้วก็บอกว่าเอ้ย
อืม
พี่ครับเปิดเพลงวนไปจนกว่าหนูจะถึงที่โหอันนี้คือโหดมากนะ
อืมแต่พี่เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไร
เออพี่แท็กซี่เขา เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เปิดให้แล้วเขาก็
แต่เขาก็ชวนปะปีคุยด้วยปะ
ชวนคุยเยอะมากแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ย
อืม
ตัวจริงดูดีกว่าในคลิปนะครับ เราก็ไม่ได้อะไรนะเราก็ไม่ได้หลงตัวเองเราก็บอกว่า ก็ประมาณนึงอะครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออเออ แต่เขาก็บอกว่าเออเออตัวจริงน่ารักแล้วก็บอกว่าในเพลงก็เพราะเขาร้องเพลงได้ด้วยประเด็น
อืมไม่รักไม่ลง
ใช่มาห้ามไม่ให้ฉันรักไปอีกงงไปเลยโอ้โหแต่เขาก็ใจดีอ่ะเอาจริงๆเขาดูแบบใจดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อยากจะ อะไรนะ
มันบอกว่าเก่ง มันพิมพ์มาว่าเก่ง
ใครเก่ง สัตว์เลี้ยงใครเก่ง สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง
เออ แล้วก็คือการขับแก๊ปเนี่ยนะครับทุกคนสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้ด้วยแม้ขนาดแบบ ฝนตกรถติดอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็ต้องเครียดแหละเนอะเพราะว่าเขาก็ต้องแบบ
ใช่
รับผู้โดยสารให้ได้เยอะที่สุดพอฝนตกอ่ะคนก็ไม่อยากออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ผู้ให้ช่วยเขาด้วยนะครับทุกคน
คืออยู่บ้านตอนนี้ก็คือต้องแบบสั่งแก๊ปอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าก็
ใช่
หาของทานส่งของบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ถูกแล้วคือช่วงโควิดแบบเนี้ยต้องเข้าใจเขานะว่าคนสั่งอ่ะก็คงแบบเยอะมากพอสมควรบางทีเนี่ยเขาก็ต้องไป
ใช่
drop another ของแบบ order ก่อนอะไรเงี้ยเช่น
อืม
เราสั่งแล้วบางทีมันใกล้เคียงกัน ใจเย็นๆแล้วก็อย่าไปแบบ ว่าพี่เขาเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าเขาต้องไป drop another order ก่อนอะไรเงี้ย
ใช่อยากจะบอกเรื่องใจเย็นนะกันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่กันเคยแชร์ไปใน Twitter วันนั้นน่ะเหมือนกันปักหมุดผิดอะไรเงี้ยปะปีแต่พี่เขาอะก็แบบว่าไม่ได้อะไรเลยนะถ้าสมมุติว่าเป็นเอางี้ดีกว่า
อืม อืม
<laughs> ถ้าสมมติว่าตอนนั้นเรารีบมากๆแล้วเรายิ่งปักหมุดผิดเราก็ต้องมีนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า
เออ
เดี๋ยวเราจะให้ให้ดูนะครับ ตึ๊ก อ่ะทุกคนดูวันนั้นที่กันคุย ตึ๊บ เขาก็ส่งมานะครับกำลังไปนะครับถึงแล้วนะครับรถคันสีขาวครับพี่ครับขอบคุณนะครับเนี่ยปักหมุดผิดนะครับจริงๆมันต้องซอยนี้
ครับ
เป็นแบบอึดไว้นะครับ
อ่า อืม
แล้วเขาก็บอกไม่เป็นไรเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมวนกลับไปได้ไปรับได้ครับ กดดาว
ผิดนั่นแหละเราก็เลยแบบเออ
แต่กันก็คือกดดาวให้เต็มตลอดเลยนะใครมาส่งก็กดให้เต็ม
เออดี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 ก็คือเขาก็บริการดีแหละยังไงเขาก็ต้องแบบ เขาก็ต้องเอาให้ออเดอร์ถึงที่ให้ได้อ่ะ
ใช่ครับ
อืม เออเออเออทุกคนอยากชวนดูแบบเอ่อที่เรา on ไปแล้วอะคลิปอะอยากให้ดูกันเยอะๆเลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่ายอดวิวดีหรืออะไรดีเนี่ยเราอาจจะมี
อืม
special คลิปออกมาก็ได้ถูกไหม
ใช่แล้วเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็จะมี special คลิปมาปล่อยแต่จะบอกว่าคลิปนั้นมันให้ความรู้เยอะมากเลยนะเกี่ยวกับ Grab ซึ่งที่ถ้าเราเป็นปกติสั่ง Grab อย่างเดียวเราก็คงจะไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมดี
อืม
นี่นี่นี่อยากให้ดูบ้างเมื่อกี้กันให้ดูไปแล้วแชทแชทกันใช่ไหม แชทฉันอยู่ไหน
ไหน
อยู่ไหนเนี่ยอันนี้
ก็จะเปลี่ยน
นี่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  ฉันต้องแคปออกมาใส่คอมอ่ะคิดดูดิเพราะว่าฉันไลฟ์อยู่ นี่ฝนตกหนักมากบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปส่งให้บอกว่าเออเดี๋ยวผมให้ทิปนะพี่
อ่า
นี่เป็นไง
เฮ้ยผม
ป่าปะป่าสุดๆป่าสุดๆไปเลยครับ
ป่าสุด อยากได้ติปมั่งอะครับ
โอ้ยอยากได้ทิปมากครับโอ้โห น้องครับน้องได้มากกว่าทิปอีกครับ
เออ
เอ้ยมียาดมสมุนไพร
อืม
อากาศดีอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเรามีแคมเปญฮึบแล้วไปต่อ แฮชแท็กนะครับออฟกัน X Grab เล่นกันหรือยัง
อืมทุกคนเล่นกันหรือยังครับ
อ่าแคปนะอย่าลืมนะถ้าสมมติเล่นแล้วเนี่ยแคป moment ที่ส่งกำลังใจให้พี่คนขับในแอป Grab เนี่ยแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook แล้วก็ Twitter นะครับเปิดเป็นสาธารณะพร้อม แฮชแท็ก ฮึกเฮ้ยไม่ใช่ฮึก <laughs> ฮึบฮึบฮึบแล้วไปต่อนะครับแล้วก็ แฮชแท็ก ออฟกัน X Grab ด้วยพวกเราเนี่ยก็เห็นโพสต์แล้วบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมสามารถไปดูรายละเอียดของกิจกรรมนี้เนี่ยได้ที่ Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว อยากจะบอกว่านะครับทุกคนร่วมกิจกรรมนะครับได้ถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะครับยี่สิบผู้โชคดีที่เรานะครับโมเมนต์ประทับใจนะครับกรรมการที่สุดเนี่ยจะได้มาเจอเราสองคนนะครับที่งานจากใจแก๊ปให้พี่คนขับครับแล้วก็ Exclusive นะครับท้ายงานเนี่ยจะมี
อืม นี่
Meet and Greet ด้วยกับเราสองคนนะครับมีการถ่ายรูปโพลารอยด์ด้วยแล้วก็เรื่องเรื่องวันจัดงานนะครับจะแจ้งทุกคนให้ทราบนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขอดูสถานการณ์ก่อนนะว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหมเมื่อไหร่ถ้าสมมติว่าได้รีบจัดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรีบแจ้งนะครับผ่านทุกช่องทางนะครับของ
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นห่วงทุกคนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนจริงๆครับ
อืมเยี่ยมมากอ่ะ ขอดูคอมเมนต์หน่อย
ไหน
อ่ะแคปมาละ แบบหนึ่งนะ อ่ะสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมของเรานะครับแล้วก็แล้วก็โพสต์ให้กำลังใจพี่พี่แกร็บนะครับนี่เลือกมาละหนึ่ง
อืม
นี่เราซื้อน้ำให้พี่แก๊ปพี่แก๊ปก็แสนดีขอบคุณแล้วก็อวยพรเรา ตอนพี่แก๊ปมาส่งเนี่ยเราก็ขอบคุณ
อืม
พอมาเปิดดูขนมปังที่บ้านคือ พี่แก๊ปซื้อขนมปังให้เราเพิ่มอ่ะมุ้งแง
เฮ้ย
แสนดีมากขอบคุณมากๆนะคะประทับใจมากเซอร์ไพรส์มากขอบคุณค่ะสำหรับสิ่งดีๆคือแล้วไปต่อออฟกัน X Grab นี่
อืม
หุยเราไม่เคยเจอเซอร์ไพรส์แบบนี้เลยอ่ะพี่แก๊ปเขาแบบ
ของ
มีเซอร์ไพรส์ซื้อซื้อให้มากกว่าเดิมด้วยอ่ะ
มีซื้อมาให้เพิ่มด้วย อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับของกันบ้าง ตึ้งของกันเนี่ย ตั้งแต่ใช้บริการมาไม่รู้เป็นโชคดีไหมเราเจอแต่พี่แก๊ปใจดีตลอดเลย ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเจอแล้วจะต้องล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆก็ตาม พี่แก๊ปก็จะไม่เข้ามาใกล้มากนัก แต่จะยืน ยื่นสุดแขนจะยืนว่ะ
<laughs> ยืดยืด
<laughs> จะยื่นสุดแขนแล้วพร้อมภาพประกอบเห็นไหม
อ่าเออ
ไอ้นี่น้องนี่นะ
น้องทำไมตัวเล็กจังสั่งแก๊ปไปแล้วเหรอ
ไม่ อันนี้เขาอาจจะถ่ายน้องมาไง
อ๋อเออเออแต่ทุกครั้งอ่ะที่เราเห็นพี่แกร็บมาส่งอาหารให้เราอ่ะออฟโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่พี่แกร็บทุกคนอ่ะล้างมือก่อนล้างแบบล้างแอลกอฮอล์ก่อนที่จะยื่นให้ของให้เราเสมอเลยอันนี้คือแบบสิ่งที่ดีมากๆเลยอ่ะ
อืม อืม แล้วตอนรับของที่ปะปีที่เราเห็นจากที่เราไปดูพี่เขาส่งของรับของมา ก่อนที่เขาจะมาเจอเรา
อืม
เขาก็มีการกดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะถือถุงด้วย
ถูก
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเออถูกถูกต้องสุดๆแหละเพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่ต้องสะอาดที่สุดอ่ะ
ใช่ แต่ว่ากันยังมีอีกนะเนี่ย ที่ไอ้นี่มาจะให้ปะปีด้วย
ไหน ไหนให้ขอเลือกก่อนแป๊บ
ปึ๊บ มุ้งแง ปักหมุดผิด
มุ้งแงแล้ว
ห่างกันประมาณห้ากิโล แต่พี่แก๊ปก็ยังมาส่งแบบไม่หงุดหงิดเลย แล้วก็ยิ้ม สั่งมาสิบกล่องเกรงใจมากเลยให้ค่าส่งไปประมาณห้าสิบบาท รู้สึกผิดมากปกติพี่แก๊ปเลย ปกติพี่แก๊ปเลยมาช้า แต่พี่เขายกมือไหว้ขอโทษจนต้องบอกว่าพี่คะ หนูอายุสั้นกดห้าดาวไปเลย
อยู่ใจอายุสั้น
อ๋อเหรออ่ะอธิบายความหมายให้หน่อยดิไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
หมายความว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยเข้าใจว่าถ้าสมมุติคนที่อายุเยอะกว่ามาไหว้เราเนี่ยเราจะอายุสั้น
อ่า
เออนั่นแหละเขาก็เลยแบบไม่อยากให้ไหว้เพราะว่าพี่แกร็บคงอายุมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีแคปมาให้ด้วย อืม
เออนี่เข้าใจจริงปะเนี่ย
อืม เข้าใจ
อ่ะมามาได้อีกคนอีกละนี่เขาบอกว่าอยากกินบัวลอยเจ้าดังเลยสั่งผ่านแกร็บคนขับคือน่ารักมากมีคุยเล่นกับเราด้วยแล้วตอนมาส่งเนี่ยยังบอกว่าร้อนๆเลยรีบทานนะครับเดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อยประทับใจด้วยคือแล้วไปต่อ
อืม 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 ดี ไปเลยครับปึ๊บแล้วไปต่อเลยครับ
นี่คือแล้วไปต่อแล้วเมื่อไหร่จะส่งข้าวมาให้กินอีกอะ
ปะปีรอปะปีไม่กินข้าวคลุกกะปิเดี๋ยวรอรอบหน้า รอบหน้าซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนไหน
ของหวานก็ได้ ทำของหวานทำขนมปังสังขยาให้กินดิ
เออทำของว่ะ เออ เดี๋ยวลองทำก่อน
ผมมันดูยากมากเลยนะไม่ทำอะไรง่ายๆก่อนเหรอ
ว่าจะ
จากสาคูลำไยเนี่ยเปลี่ยนเป็นสาคูมะพร้าวอะไรอย่างงี้ก่อนไหม
จริงยากมากแต่ว่า อ๋อ เออก็เดี๋ยวให้พี่แก๊ปมา
ใส่มะพร้าวใส่ข้าวโพด
ใช่แล้วก็ให้พี่แก๊ปมาเนี่ยไปเลือกวัตถุดิบแบบดีๆมาส่งที่บ้านด้วย
ใช่แล้วก็ส่งมาให้กินจะได้ไม่ต้องไปซื้อเอาเรื่องของเรื่องอ่ะฉันจะไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ อืม
กันก็ได้เขาเรียกว่าอะไรฝึกพัฒนาฝีมือเผื่อในอนาคตเปิดร้านอาหาร
ใช่ครับ ใช่โดยที่ปะปีออกทุนให้
โอ้เยี่ยมไปเลยอะไรก็กูอีกแล้ว
ปะปีปะปีว่าโปรแกรมผมยาวเกินไปปะ
อะไรนะ
ผมยาวเกินไปปะ
ผมยาวดีนี่ก็ยาวแล้วเหมือนกันไม่ยาวอย่างเดียวงอกด้วยทุกคน เนี่ยดูดิ งอกอ่ะ ตอนนี้ร้านตัดผมเปิดยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ปะปีทำไมเขาไม่มีใครคอมเมนต์แล้วเหรอทำไมของกันคอมเมนต์มันไม่ค่อยเด้งไม่เด้งเลยอะ
ยัง เด้งน้อยอ่ะ เอ้ยไอติมไข่แข็ง
ทำไมติมไข่แข็งเหรอ
โอ้ยแต่ว่ามันส่งลำบากอ่ะ
ใช่เพราะว่ายิ่งแบบเป็นไอติมมันโหกลัวถ้าสมมติไกลมากๆกลัวมันละละลา
ละลายแน่นอนอ่ะ ทำอะไรอีกดีอ่ะ ทำขนมหวานอะอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเพราะว่าช่วงกักตัวไม่ได้กินเลยไม่ได้กินขนมหวานเลย
ได้ ได้ บัวลอย
คิด บัวลอยบัวลอยก็ได้บัวลอยก็ดี อะไรอีกอ่ะ กินอะไรหวานหวานเสิร์ฟความหวานหน่อย
เออลองทำบัวลอยดีกว่า เคยเห็นคนเขาทำที่เป็นบัวลอยที่มันเป็นดอกไม้เห็นปะที่มันมีช่วงเขาคิดกัน
เออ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  เออเออทำอันนั้นอะ
แต่กันทำไม่เป็น
ลองสิ
ต้องไปเปิดดูก่อน
อืม อ๋อ อยากกินด้วยไอติมไข่แข็งจากคุณขอบจากคุณจ๋าเออี
อืมคุณจ๋า อยู่ไหน
อืม นี่แล้วเราจะมีงานด้วยกันอีกล่าสุดเมื่อไหร่นะกว่าเราจะได้เจอกันเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นงานด้วยกันนะเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย
ไม่เจอตัวจริงอ่ะ
อ๋อเจอตัวจริงเหรอ ยังไม่มีไม่รู้อ่ะ
วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบแปดฉันทำอะไรวะ อืมเออก็คงเร็วๆนี้อะเนาะ
ใช่ครับ
รอดูนะครับทุกคนก็ใกล้แล้ว พี่คะลองจีบกันหน่อยใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆใจเย็น
ปะปีรู้ป่าวว่าของการคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
ๆจริงเหรอ
ค้างที่ ค้างค้างเลยอ่ะมันทำไมของกันมันไม่วิ่งอะ
อันนี้ยังมีขึ้นบ้างอ่ะ นี่พี่นุกบอกว่าทำขนมต้มอลิสบอกว่าคิดถึงทั้งคู่มากเลยค่ะ
ไม่ คิดถึงเหมือนกันค่ะ
พี่จ๋าบอกว่าอีอีดูอยู่ห่างๆยังห่วง
เนี่ยปะปีเห็นของกันปะพิมพ์กันพิมพ์ไปว่าไม่ขึ้น
ๆเห็นเนี่ยของการขึ้นมาแล้วว่าไม่ขึ้น
เออแต่ของกันค้าง ของกันค้างอยู่
ค้างเลยเหรอ
ใช่
อ่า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 
อ่ะเดี๋ยวกันลง
เอาเอาฝากกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
มาร่วมกิจกรรมของเรากันเยอะๆนะครับผมพร้อมกับ แฮชแท็ก ฮึบแล้วไปต่อแล้วก็ แฮชแท็ก ออฟกัน เอ็กซ์ แกร็บ นะครับผมใครที่ดูคลิปเยอะๆเนี่ยไปเรียกเพื่อนเรียกพี่เรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเนี่ยมาดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยถ้าคนมาดูเยอะจริงๆนะ
ใช่แล้วครับ
อืม
ก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับ เล่นกิจกรรมเยอะๆนะครับ คือแล้วไปต่อนะครับ แล้วก็อย่างที่ปะปีบอกไปเลยนะครับ ว่าแบบว่าดูคลิปกันด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์กันแน่ๆยิ่งดูยิ่งมีลุ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูกันเยอะๆนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่อ อยากเจอทุกคนเหมือนกันใช่ไหมปะปี
อยากเจอมากอยากเจอทุกคนเลยอยากเจอกันด้วยอยากเจอคือไม่ได้เจอใครเลยมานานมากๆแล้วก็อยากแบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไปเลยพี่ฮาน่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปแล้ว
ก็ ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับว่ากิจกรรมดีๆนะครับคือเราไปต่อแล้วก็ใครที่แบบว่า
การบอกลาหน่อย
work from home อยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ ก็เวลาหิวอะไรก็นึกถึงพี่แก๊ปได้เลยนะครับ พี่เขาปลอดภัยแล้วก็มาส่งถึงที่แน่นอน
อืม โอเคครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครที่อยู่บ้านช่วงนี้หรือว่าใครกักตัวหรือว่าไม่ได้ไปไหนเนี่ยทำอาหารเองได้บ้างทำอาหารเองไม่ได้ วันไหนที่ทำไม่ได้เนี่ยก็สั่ง Grab ได้นะครับพี่ๆเขาก็พร้อมที่จะดูแลพวกเราเสมอนะผมตอนนี้เนี่ยร้านอาหารของเราเนี่ยปิดสามทุ่มใช่ไหมแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยร้านอาหารของเราเริ่มปิดเป็นห้าทุ่มแล้วสำหรับสั่งกลับบ้านก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ใครหิวดึกก็ได้เลยช่วงนี้เหมาะละ
อืม ใช่จ้ะ
อ่าโอเค ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะจ๊ะเดี๋ยวไว้วันหลังมาใหม่ถ้าสมมุติว่าคนดูดีเนี่ยเดี๋ยวเรามาไลฟ์ให้ดูอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ
ใช่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า